สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ วันนี้มากับหน้าม้า อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักหรอคะ คือวันนี้เนี่ยน้องแป้งจะมาถ่ายทำเหมือนคล้ายๆ ประมาณว่าน้องแป้งจะทำถ้วยผางประทีปนะคะ เพื่อที่จะเอาถวายในวันออกพรรษานะคะ แต่ว่าก่อนที่น้องแป้งจะไปทำเนี่ย น้องแป้งนะคะ คือเป็นคนที่ผมยาวใช่ไหมเนี่ย ก็คือแบบผมก็เริ่มยาวมาแล้วแหละ หลังจากที่ทำสีผมแล้วก็คือแบบอะไรแบบนี้เนี่ย คือแบบถ้าเวลาน้องแป้งหวีผมใช่ป่ะ น้องแป้งเนี่ยก็จะเหมือนเส้นผมเราเนี่ยมันออกมาประมาณเส้นสองเส้นหรือแบบกี่เส้นก็ว่าไปเนาะ ถ้ามันติดหวีของเรามาเนี่ย เราก็จะเก็บนะคะ คือน้องแป้งเนี่ยเป็นคนที่จะเก็บเส้นผมตลอดเลยนะคะ ก็เนี่ยน้องแป้งก็เก็บมานานมาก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 เลยนะคะ เนี่ยก็คือใช้เวลามากๆนะคะ กับคุณแม่นะคะ ที่กว่าจะได้เส้นผมเนี่ยได้มาเท่านี้เนี่ย คือวันนี้เนี่ยน้องแป้งนะคะ จะเอาเส้นผมเนี่ยไปขาย แล้วก็เอาเงินนั้นเนี่ยมาซื้อน้ำมันหรือว่าซื้อขี้ผึ้งซื้ออะไรที่เพื่อที่จะเอามาใช้ใน เอามาทำในเทียนผางประทีปนั่นน่ะ นั่นเลยนะคะ ก็น้องแป้งนะคะ ก็จะไปขายให้แม่เฒ่านะคะ ถ้าแม่เฒ่าน้องแป้งอยากจะเอาไปขายต่อก็ได้ ความจริงน้องแป้งไปขายให้ใครก็ได้ แต่ว่าเขาจะมีแม่ค้ามาเก็บตลอดเลยนะคะ ไม่ใช่ตลอดเลย ทุกครั้งนานๆทีอย่างเนี้ยค่ะ ก็จะมีแม่ค้ามาเก็บนะคะ คือแบบถ้าความหมายเนี่ย ถ้าเราเนี่ยเอาเส้นผม เอาเงินเส้นผมของเราเนี่ยไปขายแล้วได้เงินมาใช่ไหมคะ คือเราเอามาซื้ออะไรให้เป็นทำบุญเนี่ย มันจะเป็นบุญใหญ่นะคะ แล้วก็คือคล้ายๆประมาณว่าตั้งแต่โบราณมาแล้วเนาะ ก็อาจจะมีประวัตินะคะ คือแบบจะมีนางอะไรท่านหนึ่งคนหนึ่ง แล้วก็ตั้งแต่สมัย โอ้โห ตั้งแต่ โอ้โห นานมาเป็นร้อยปีพันปีแล้วนะคะ ถ้าใครได้อ่านประวัตินะคะ ก็จะรู้นะคะ ถ้าให้น้องแป้งเล่าในตอนเนี้ยก็คือแบบจะยาวมากนะคะ ก็ขอพูดเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะไปขายให้แม่เฒ่านะคะ แม่เฒ่าจะให้ตังค์น้องแป้งเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะ ประมาณ 10 บาท 20 บาทก็ว่าไปนะคะ แล้วน้องแป้งก็จะไปซื้อน้ำมัน อาจจะมีน้ำมันหลายๆอย่างมากนะคะ ที่เราจะเอามาผสมกันนะคะ จะมีขี้ผึ้ง ขี้อะไร น้ำมันพืช น้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำมันอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวไปหาแม่เฒ่ากันเลยนะคะ โอเค ตามไปเลยนะคะ แม่เฒ่า
เปิ้นมาถามก็ไปน่ะ
เฮ้อ แม่เฒ่าได้เวียงอู้เกินเนี่ย
ยังหา ยังหาหมู
ฮะ หาหมูแผ่นดินมาจ่ายละแม่เฒ่าก็
ไอ้ขาย ครับเขามา มาหมูป๊อปเปิ้นปึดเมืองเขนี่ มันมาหา
แม่เฒ่าได้กี่คำเวียงอู้เกิน อู้เดียวเงินนั่นก็ซื้อน้ำมันนี่มาเฮ็ดผางสะมีอ่ะ
โอ้ ก็คือมีล่ะ มีให้กันล่ะ มีหลายเปีย
อะโหล แม่เฒ่าก็เอามาที่เราก็คือก่อนเนาะ ก็คือก็เลยไม่เท่ามีในเท่าไม่เท่าไม่กัน
ที่ไว้ มีเปียงอยู่
มีเปียก
มีเปียงอ่ะ
ว่าเด็กซื้อน้ำมันหมับป้าว่าน้ำมัน
โอ้ไม่ไร ต่อไม่เราเงินเขา
กุศลตั้งเหรียญนั่นไม่เท่าก็คือก็เลยเอามาที่เรา
มีก็มีปากมันก็อยู่กับถังเนี่ยปากมันน้อย
อะโลอุติอะไรวะน้ำมันขวดนึงอ่ะไม่เท่าก็ น้ำมันกวางนึงอ่ะน้ำมันกระปุกนึงอ่ะ
นี่ขายเห็นไหม
เนี่ยปะโอ้มาขายแบบไม่เท่าย่อย่อไม่เท่ากับขายต่ออ่ะ
นั่นนะ โตปะบนมากเอาเฮ็ดไปเลยขายไปเอาขายไปจริงเลย โตเขาก็เป็นตึกเมืองเขตเนี่ยเหมือนว่าแต่รู้ว่าเมืองเขตเลยมันสุด
ไม่ทำอย่างกูกะ
อย่างห้าเฮง
อะโลหาปากว่าติดเลยน้ำมันหัวเนี่ย
ไรเออ
อะโลไม่ทำมีเหงนึงอ่ะ
เฮงแท้
เอามาเหงนึงเลยขายไม่เอาเหงนึง
ก็ถอย ก็ขาย กินลงๆกับก็จะหาชื่อตั้งหมู่นี่ก็
มาเหงนึงก็20 บาทแกอะโลอย่างว่าหาปากวะ มีเกอ เอามาเหงกันแม่
เอากันเอากัน
เหงนึงอ่ะ โลเหงนึงก็เลยสิโอ้เลยน้ำมันมาเปล่าวะเนี่ย
อย่างได้
น้ำมันมาเปล่าอันเกอขนเกอ
ถามเต้เมมุงหลองวุ่นในบ่มี
โลเลยเหงวะ
ในก็มากับชื่อตั้งหมู่ก็กำมือไหน
โอ้เกอ
ชื่อตั้งหมู่
เต็มแล้วกระเป๋าเนี่ยโลโลเหงนึงแล้วนี่เนาะอุตุ้ยเลขมันก่อนเลยสั่งวะ
เฮง
เลข24272มึง
เออกัน
ซื้อน้ำมันมาเป้ากัน มา น้ำมันมาเป้าเนี่ย
ไปแล้วไม่อยากเป้าเยอะ
เอามาบังซอง เอาอย่างเงี้ย
ที่อะไรเนี่ยนะ
อยู่กันอะไรอุ้มมาขายคนโหยไม่เท่าเลยเอาเงินมาซื้อไปกาอย่างก็อย่างเงี้ยตังค์ก็มีหวานเลย เอาตังแดงนะ เอาไป
ขายขโมยกันนะคะ
แต่อะไรเงินมาเฮงว่ะไม่เท่าอย่างว่าหาปากว่ะก็ไม่เท่าเฮงนะ หลังจากที่น้องแป้งเนี่ยไปซื้อน้ำมันมะพร้าวจากที่ไปขายเส้นผมให้กับแม่เท่าแล้วนะคะก็ได้ตังค์ประมาณ20 บาทนะคะแม่เท่าให้น้องแป้ง 1,000 จัดนะคะก็เท่ากับเงินไทยเนี่ยประมาณ20 บาทน้องแป้งก็ได้น้ำมันมะพร้าวมา2 ขวดนะคะนี่ก็เล็กๆประมาณนี้เนาะก็น้องแป้งจะใส่เลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณนายขอดูหน่อยแหนะ อันนี้จะเป็นขี้ผึ้งสีขาว อันเนี้ยคิดว่าน่าจะมาจากทางจีนนะคะ อันนี้จะเป็นขี้ผึ้งแบบขาวๆแบบนี้นะคะ ส่วนผสมเนี่ยมาดูกันเลยนะคะ ก็หลักๆเนี่ยขี้ผึ้งใส่ลงเลยเนาะคุณนายเนาะ โอ้ คุณนายเอาขี้ผึ้งใส่เลย อันเนี้ยจะเป็นขี้ผึ้งของแท้แท้แท้ที่สุดเลย 100% เลยนะคะ 100% เลย สองอย่างนะคะ ดูคลิปนี้เอาไว้เผื่อเป็นแนวทางใครบางคนที่อยากจะทำตามนะคะ เนี่ย อันนี้จะเป็นขี้ผึ้งแบบว่าของแท้เลยนะคะ อันนี้ก็ใส่ลงไปเลยเนาะคุณนายเนาะ คืออันนี้ก็จะเป็นขี้ผึ้งนะ แต่ว่าเราหาได้แบบไหนเราก็แล้วแต่เราชอบนะ อันนี้ก็จะเป็นขี้ผึ้งค่ะ ขี้ผึ้งที่เขาทำขายจากในตลาดกาดหลวงนั่นเลยนะคะ เราซื้อมาประมาณ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ คุณนายที่นี่สีขาวเราซื้อมา โอ้โห ใส่หมดเลยอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ทำไมไม่ตัดไม่ติดทั้งนี้สักหน่อยเลยเหรอเนี่ย ใส่ขี้ผึ้งให้หมดเลยนะคะ โอ้ ไม่เห็นเราเลยอะ คือเราจะตั้งเตาถ่านอ่อนๆนะคะ ทำให้มันละลายอะค่ะ โอ้โห ดู ขี้ผึ้งที่แบบเหมือนทำเทียนนะเนาะ ผางประทีปเนี่ยเขาก็จะเอาไว้บูชาที่แบบ เดี๋ยวน้องแป้งมาเล่าให้ฟังเนาะ คือก็จะมีหลายขั้นตอนนะคะ เริ่มแรกน้องแป้งก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลย อุ้ย น้ำมันมะพร้าวหนึ่งอย่าง อันเนี้ยไปซื้อมาจากที่ <laughs> อะไรนะ ที่ขายเส้นผมอะ หนึ่งอย่างนะคะ น้ำมันเนี่ยจะมีหลายๆอย่างมากเลยเนาะ อันนี้เนี่ยจะเป็นน้ำมันพันผักกาดนะคะ อันนี้แค่เป็นขวดนะคะ น้ำมันผักกาดนะคะ ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ แค่ขวด โอ้ สีเหลืองสวยงามมาก แล้วก็น้ำมันหมักแตก <laughs> ที่เขาเรียกว่าน้ำมันหมักแตกอะค่ะ อันเนี้ย โอ้โห สีนี้จะเป็นสีอันนี้นะคะ
ใส่สีอะไรนะ
ดู สีสวยงามมากนะคะ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้เองนะคะ สามอย่าง น้ำมันพืชด้วยนะ น้ำมันพืช น้ำมันพืชอันนี้แหละค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่เลยนะคุณนาย โอเค เรียบร้อย ได้ตรงนี้ ตั้งจนกว่าจะละลายนะคะ รู้ไหมรู้ค่ะ โอ้แจม คือเราจะมีน้ำมันหอมด้วยนะคะ เขาจะเรียกว่าใส่นะคะ โอ้โหดีอของดิฉันของเอาเดี๋ยวขอแบบฉีดให้มันถูกตรงก่อนนะคะใส่กี่ฉีดเนี่ยมันจะหอมมากๆเลยนะคุณนายหอมแบบว่ามัน1 2 3โอเคน่าจะได้แล้ว พอแล้วมั้ง หอมมากเลยอ่ะโอ้หอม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 สุดใจเลยอ่ะ หอมมาก โอ้โหขี้ผึ้งของเรานะคะก็เริ่มละลายแล้วนะคะแต่ว่าเราเนี่ยต้องใจเย็นๆแล้วก็ใช้เตาถ่านอ่อนๆไฟอ่อนๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีโดยเฉพาะที่ทำเทียนนะคะ คือน้องแป้งจะใช้สีเหลืองแบบประมาณว่าประมาณนี้เนาะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ2ถุง เป็นสีที่เขาทำเทียนแบบขี้ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ คือแบบเพิ่มให้สีสันให้สวยงามนะคะ ใส่อีกไหม ชอบเท่าไหร่ก็ใส่นะคะตามใจชอบของเรานะคะไม่ต้องมีตำราอะไรนะคะ เนี่ย คือขี้ผึ้งเรายังมีนะคะนี่ ใส่อีกนะคะ เริ่มละลายก็ ขี้ผึ้งที่เรามีเนี่ยมันเป็นสีขาวใช่ปะใส่อีก ค่อยๆใส่ลงไป โอ้โห ก็หลังจากที่เราเนี่ยคือไปตั้งน้ำอะไรนะคะขี้ผึ้งไว้เนาะก็คือเราเนี่ยต้องใช้เวลานะคะเนี่ยก่อนเราจะม้วนไส้นะคะคือเราจะมีผางประทีปด้วยอ่ะเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะคือจะเป็นถ้วยดินแบบนี้นะคะอันนี้คือแบบ คนภูมิปัญญาชาวบ้านที่นี่ทำกันเองนะคะอันเนี้ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะก็แล้วแต่ช่างแล้วแต่ฝีมือ คนทำนะคะอันนี้ก็จะเป็นถ้วยแบบประมาณนี้คือเราเนี่ยก็จะอะไรนะคะไปม้วนไส้อันนี้มาค่ะแล้วก็มาใส่แบบนี้ แล้วก็ เอาขี้ผึ้งมาใส่นะคะ คือการม้วนไส้มันเนี่ย ก็จะเป็นไหมแบบนี้นะคะไหมแบบเนี้ย อันนี้นะคะ แล้วแต่เราความชอบนะก็คือเราเนี่ยก็จะตัดมาประมาณนี้แล้วก็มาม้วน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  ก็แล้วแต่เทคนิคการม้วนของเรานะคะ คือที่บ้านน้องแป้งเนี่ยคือจะทำเมื่อปีที่แล้วก็ได้ทำนะคะ ปีนี้ก็ทำอีกค่ะคือก็ จะทำประมาณ 1,000 ถ้วยนะคะ ก็กั้นใต้เขาก็เปิดห้องว่าต้านเต้นเหงในนั้นขนาดเนาะ แล้วก็ เนี่ยคือจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็แค่ยืดมาแล้วมันก็จะเป็นสามขาแบบประมาณว่า นี่ค่ะง่ายมากนะคะ นี่ เนี่ยเราก็สามารถเอาวางบนถ้วยแล้วก็เนี่ยเอาขี้ผึ้งมาหยดใส่ได้เลยนะคะ เอา เดี๋ยวจะต้องทำดีๆนะคะอันนี้ก็แค่สาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ขอทำต่อให้ได้จนกว่าประมาณ 1,000 เส้นนะคะเดี๋ยวทำต่อไปเรื่อยๆนะคะใช้ไหมเป็นแบบนี้นะคะนี่ ค่ะเดี๋ยวขอทำก่อนเด้อ ค่อยๆทำไปนะคะ สวยงามมากเลยอะดูดีดูถ้วยดิ นี่ก็จะเป็นแบบว่าธรรมดาแบบแบบลายแบบเรียบๆอะเนาะ ก็แล้วแต่ลวดลายตามช่างที่เขาทำเนาะอันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ เยอะมากเป็นลังเลยเราเอามาเป็นพังเลยนะคะ เป็นพันนะคะก็เราจะมาเอาเรียงตรงเนี้ยค่ะเรียงเรียงเรียงแล้วก็เอาไส้วางแล้วก็ เอาขี้ผึ้งมา ใส่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาเรียงเลย ต้องเรียงแบบว่าสวยๆทำอะไรก็ต้องสวยๆนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ของเราเนี่ยใส่ โอ้1,000 อันนะคะทำเองกับมือเลยเลี่ยมแหลมเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเธอสวยแล้วเป็นไงล่ะ ค่อยๆทำไปนะคะคือเราเนี่ยไม่ได้รีบร้อนนะคะ
มาแล้วจ้า
อะไรคะคุณนายยังไม่ได้ใส่ไส้เลยมาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
โอ้ร้อนไหมเนี่ย
ลองทำไม่ทำให้ไม่ร้อนนะคะ
เล่นใหญ่เลยคุณนาย โอ้สีสวยมาก คือแบบเราเอาอันนี้วางก่อนใช่ไหม ไม่โอ้ ต้องมีสติกสตังค์นะคะไม่งั้นคือมันจะล้นมาก โอ้โหโอ้มันล้นมันจะล้นมันจะล้น สวยงาม คือแบบเราจะไม่ต้องใส่ล้นขนาดนั้นก็ได้นะเวลาเราจุดเทียนมันมาแล้วมันจะแบบ กลัวมันจะหกได้นะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วโอ้ อุ้ยดีงามมาก สีนี้ชอบมากเลยอะ โอเคทำก่อน วันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างคะที่ได้เห็นน้องแป้งเนี่ยทำถ้วย เขาเรียกว่าอะไรคะผางประทีปเนาะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยวันนี้น้องแป้งก็ได้จัดทำแล้วก็ทำเป็นขั้นตอนให้ได้เห็นกันนะคะว่า คือแบบเราต้องผสมอะไรบ้างนะคะคือ อันนี้ก็เป็นความเชื่อตั้งแต่โบราณมาแล้วนะคะน้องแป้งเนี่ยได้ทำถ้วยผางประทีปเนี่ย 1,000 ถ้วยนะคะผางประทีปเนี่ยก็จะ เป็นเครื่องสักการะบูชาในพระพุทธศาสนานะคะคือทำมาตั้งแต่ นาน คือแบบสืบต่อสืบนานมามากๆแล้วนะคะก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะ เป็นที่อันรู้จักกันมากๆแล้วนะคะก็อันนี้เนี่ยทำไว้เพื่อที่จะ เอาถวายในวันออกพรรษาที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะก็วันนี้เนี่ยได้ทำไป 1,000 ถ้วยแล้วนะคะก็มีทั้งเครื่องผสมเนี่ย ถ้าเราทำเองเนี่ยก็จะ คือแบบจะดีมากๆอย่างเนี้ยค่ะคือเราก็จะมีเครื่องน้ำมัน น้ำมันพันผักกาดใช่ไหมถ้าเป็นกำไต้เฮาเนาะภาษาไทยใหญ่ก็เป็นห้องน้ำมันพันผักกาดเหยก็เป็นห้องว่าน้ำมันหมักแตกเนี้ยแล้วก็ น้ำมันพืชน้ำมันมะพร้าวแล้วก็น้ำมันหอมนะคะ ก็น้ำมันหอมเนี่ยก็แล้วแต่นะคะคือแบบจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะคือแบบแล้วก็จะมีขี้ผึ้งแท้ๆด้วยนะคะก็ถ้าเราทำเองเนี่ยเราอยากใส่อะไรเนี่ยก็จะ ใส่ได้นะคะคือแบบที่เขาขายก็อาจจะทำเหมือนกันแหละแต่ว่าเราก็คือด้วยที่แบบว่าอยากจะทำเองอย่างเนี้ยค่ะวันนี้ก็ได้มาทำเนาะ ก็ได้ทำเสร็จไปเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะหากใครนะคะก็ชอบที่น้องแป้งทำในแนวประเพณีแบบนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้น้องแป้งด้วยนะคะวันนี้ได้ถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันถ้าใครนะคะยังอยากจะทำเนี่ยก็ยังมีเวลานะคะคือแบบไม่ยากนะอันดับแรกเนี่ย คือแบบเราต้องพันไส้อันนี้ไว้อันนี้เนาะเพราะว่าอันนี้อาจจะใช้เวลามากคือแบบกว่าจะพันได้แต่ละเส้นเนี่ยก็คือแบบใช้เวลามากๆนะคะเราต้องพันไส้อันนี้ไว้ก่อนประมาณวันสองวันเนี่ยแล้วก็คือแบบมาตั้งขี้ผึ้งแล้วก็แบบทำเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะก็วันนี้คือแบบเสร็จไปเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวน้องแป้งจะล่ำลาไปด้วยบรรยากาศตอนนี้ก่อนนะคะตอนนี้ก็คือมืดแล้วนะคะโอเคแล้วเจอกัน EP ใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันที่เราจะเอาไปถวายกันอีกทีหนึ่งตาม EP เลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ก็จะได้มาประมาณนี้เนาะแถมให้อีกนิดนึงนะคะคือแบบถ้าจะให้สวยกว่านี้เนี่ยคือเราเนี่ยเอาทั้งหมดเนี่ยไปตากแดดนะคะแล้วก็ตรงหน้ามันเนี่ยจะสวยงามแบบเรียบๆมามากๆเลยนะคะ บางอันก็ยังไม่แห้งสักเท่าไหร่นะคะนี่คือแบบแต่ว่าเหมือนอันนี้นี่คือแบบแห้งแล้วด้วยเนาะ สวยงามมาก ผางประทีปนะคะ นี่เยอะมากๆเลยคือแบบ ขี้ผึ้งเรายังเหลือเดี๋ยวน้องแป้งคิดว่าจะไปซื้อมาทำเองอะ คืออันที่ถ้วยเนี่ยเราก็บางอันมันก็แตกไปด้วยนะเนี่ยคือแบบน้องแป้งจะไปซื้อมาเพิ่มนะคะนี่จะเป็นดินเผาเนาะอันนี้ก็ คือแบบถ้าใครอยากเห็นนะคะน้องแป้งก็ได้ไปถ่ายมาแล้วนะคะพิมพ์คำว่า วิธีทำผางประทีปถ้วยดินก็ได้ค่ะ น้องแป้งเชียงตุงเดี๋ยวคือแบบจะขึ้นมาเลยเพราะว่าน้องแป้งเคยไปถ่ายทำตอนที่เขาทำด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงเวลานี้คือแบบปีนี้น้องแป้งไม่ได้ไปเนาะเพราะว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เราก็เลยซื้อเอาแบบง่ายๆเลยนะคะนี่ก็จะสวยมากเลยคือแบบถ้าเราเอาไปตากแดดใช่ปะที่อันนี้มันก็จะหายไปเลยนะ ที่แบบว่ามันแบบ คือแบบตอนมันร้อนใช่ป่ะเราก็เอามาเทแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ยเราเอาไปตากแดดแล้วคือแบบหน้ามันจะสวยขึ้นมาเลยนะคะคือแบบมันบางอันคือแบบมันจะสวยเลย เอาไปตากแล้วมันจะเสมอกันมากเลยนะคะโอ้โหสวยงามมาก บางอันก็สีแบบอันนี้ตอนอันนี้จะเป็นในช่วงเวลาที่มันร้อนมากน้องแป้งเอามาเทเลยเป็นสีแบบนี้นะคะ คือแบบถ้าตอนที่เราจะเทเนี่ยไม่ต้องร้อนมากแล้วมันจะสวยแบบนี้มากเลยนะ คือแบบมันเป็นถ้วยดินเนี่ยสำหรับเอาใส่ขี้ผึ้งใส่น้ำมันอะไรแบบนี้แหละอันนี้ถ้วยผางประทีปเนี่ยเนาะ สวยงามมากนะครับตื่นเต้นนะดีใจมากเลยที่ได้ทำนะ